สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะมาอยู่กับเป็นดาน Roblox นั่นเองนะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะใครอยากไปคอมเมนต์นะคะไปคอมเมนต์เลยนะคะคลิปที่เขียนว่าตำรวจจะยิงเรา ไปดูกันได้เลยนะคะแต่วันนี้เราจะไม่มาเล่น โหมดนั้นแล้วค่ะทุกคนเราจะมาเล่นนะคะเป็นด่าน สัตว์ ว่ายน้ำเป็น water park นั่นเองนะคะนั่นก็คือสวนน้ำกดเพลงเลยค่ะไป เรานะคะก็สามารถที่จะ แต่งตัวดูดีมากเลยนะคะ ใส่หัวนะคะเป็นหัวนี้นั่นเองแล้วก็มีชุดสวยๆให้เลือกเพียบเลย ชุดนี้แล้วกันนะ ชอบลายดอกไม้ค่ะ โอเคได้แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็ทำการ เห็นไหมทุกคนมันมีสไลเดอร์หลากหลายรูปแบบให้เราเล่นมากเลย เราไปเล่นกันดีกว่าค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะมาปีนต้นไม้เหมือนโซนฟรีสไตล์ไม่ได้นะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเล่นนะคะคือตรง นี้ก็คลิปที่แล้วคือจู่ๆก็เปิดคอมเมนต์ให้เฉยเลยไม่รู้เพราะอะไร หรือว่าเสียงโตขึ้นนะทุกคน ใครว่าเสียงหนูโตขึ้นก็ไปคอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้คอมเมนต์อะเวลาเปิดคอมเมนต์ก็ไม่มีเวลาแบบคอมเมนต์มันเปิดให้ก็ไม่มีใครเล่นเลยอันนี้เขาบอกว่า running อย่าเล่นอันตรายอยากรู้ว่าจะอันตรายยังไง ปิ้ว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  อันตรายตรงไหนทุกคน ปิ้ว มันอันตรายตรงไหนเนี่ย ฉันอยากรู้ทางได้ว่ามันอันตรายตรงไหน อยากรู้จริงจังเลยว่ามันอันตรายตรงไหน นั่นสิมันอันตรายตรงไหนน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปกันดีกว่าจ้า ว้าวมาอยู่ใต้น้ำแล้วค่ะ ค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียว งามๆทั้งนั้นค่ะ อ๋อเราสามารถไต่ขึ้นไปตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ลมค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียว เฮ้ยทุกคน มันได้อยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวๆอย่าตก เราจะต้องต้านลมนะคะ ทำได้ไงก็ไม่รู้ ไม่เคยจะเหนื่อยล้า โอเค มาถึงตรงนี้ได้นี่ก็ถือว่าเก่งใช่เล่นแล้วนะ ดวงใจของฉันเหมือนกับถูกพัง ยังจำได้ไหมที่เรากอดกัน มันใช่เวลาปะทุกคน นั่นสิมันใช่เวลาหรือเปล่า อย่ามัวแต่ลีเฮ้ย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 เว้ยมาสักทีดิเฮ้ย มาแล้วจ้าห่วงยางโดนัทไปกันจ้าไปเลย ฮู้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 โอเยโอเยโอโอโอเย ไปสิ ไปสักทีไป ไปเองก็ได้ ไปเลย สนุกจังเลยอ่ะทุกคนไปดีกว่า มาแต่งตัวที่น่าเกลียดที่สุดสำหรับหมอนี้กันดีกว่า ดึง ดึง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  หัวหมึกหัวหมึกได้ปะ อยากใช้หัวหมึกอะ อันงาอ้าว หัวหมึกใส่ไม่ได้ นี่ไงได้หัวหมึกแล้ว ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซา ใส่ไปเลยชุดหมึก ใส่ไปจ้าโอ้โหสุดยอดไปเลยน้องหมึกสวยมากเลยอ่ะ เจ๊ก็ที่จะชอบหมึกเลยทีเดียว หรือเปล่า ดวงใจ เอ่ย วันนี้หนูจะเป็น เดี๋ยว ตอบก่อนนะคะ สวัสดีนายชื่ออะไรนะ เอาโคล่าแล้วกันจะได้ยินชื่นใจอ่ะ วันนี้เหมือนจะเป็นช็อปช้อปปิ้งนะคะ Shopee ช็อปที่แรกวันที่15 Shopee Shopee ช็อปที่แรกวันที่15 Shopee ช็อปนี่เด็ดช็อปเริ่มต้นราคาประหยัดโอ้โหกินแล้ววิ่งไวด้วยตะเถนเลย ว่ายน้ำไวปะ วิถ้าว่ายแข่งนี่ชนะเลยนะเนี่ย ไอซิวแกก็ไลน์มาทำไมอ่ะ ฉันยังไม่อยากคุยเลยนะ ว้าวมันช่างดูดีเหลือเกิน แพ้ไม่เห็นจะลอยเลยแพ้บ้าอะไรเนี่ย อุ้ยสว่างสเวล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  ดูดีจังเลยนะครับผมน่ารักมากเลย แพ้ลอยแล้วแพ้ลอย จุ๊บจุ๊บจุ๊ยกินน้ำก่อน ไอ้เจ้า ลอยมาเลย คือถ้าเรายืนอะแพมันจะลอยนะคะ ดวงใจของฉันเหมือนกับถูกพัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ